อ่านะครับผมเอาวันนี้เรามาอยู่กันที่สวนนะครับที่ปราจีนสวนนี้นะครับก็เป็นสวนที่เราใช้อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยอินทรีย์เนี่ยมันมันมันสามารถที่จะสู้เคมีได้หรือเปล่านะฮะหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์เคมี เจ ซี หกสามสาม หรือทองล้นอะไรพวกนี้ ไม่ได้ผลหรอกถ้าเกิดจะใช้มันต้องใช้เคมีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสวนกันว่าสวนนี้เนี่ยเขาใช้แบบนี้แล้วเขาได้ผลผลิตยังไงแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ที่ผมมาอัดคลิปวิดีโอเนี่ยมันเป็นช่วงแบบท้ายๆละคือไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นแรกแต่มันเป็นช่วงช่วงช่วงท้ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันดูว่ามังคุดเนี่ยเขาจะสุดยอดยังไงนะฮะ อ่านี่ครับผมนี่คือหน้าตาของสวนที่เราเป็นอินทรีย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ไม่ไม่ใช้สารเคมีเลย นี่ครับเห็นไหม ลูกสวยอวบนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะมีไม่มากนักจะเห็นไม่ไม่ชัดเท่าไหร่เนื่องจากมันเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว นะครับ นี่ครับ ใบของเขาเนี่ยก็จะสวย นะฮะใบสวยอยู่ ซึ่งเดี๋ยวหลังจากที่เราเก็บผลผลิตตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีการ ลิดกิ่งลานใบนะครับเพื่อเพื่อให้ได้ใบสาวออกมา ในรุ่นหน้ารุ่นต่อไปนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น พริก นะฮะ นี่ครับให้ดูให้ดูกันแบบว่าแบบนี้เลยนะฮะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ย มันไม่ชัดมันยังไงมันแบบแปลกๆอะไรอย่างนี้ก็ก็อันนี้คือเราดูกันจากที่กล้องอะเนาะเราดูจากวิดีโอเนาะบางทีมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับสวนนี้เนี่ยถามว่าปลูกเพื่อจะจำหน่ายอะไรไหมไม่ครับเราเราปลูกเพื่อ เพื่อกินเองในครอบครัวอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าเราอยากจะได้ความร่มรื่นซะมากกว่าส่วนส่วนผลผลิตคือผลพลอยได้ นะครับก็จะมีแบบ สวนหลากหลาย นะครับนี่ดูมะนาว มะนาวต้นนี้เนี่ยออกทั้งปีนะครับ นี่ครับมะนาวนี่ออกทั้งปีซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาว่ามะนาวไม่ออกลูกนะผมแนะนำว่า ใช้วิธีการคือริดกิ่งลานใบ นะเอาให้โกรนเลยหรือถ้าเกิดว่าใครไม่แบบต้นใหญ่อย่างเงี้ยโอ้ริดกิ่งลานใบไงมันใหญ่ขนาดนี้ทำยังไงดีใช้ยูเรียนะครับยูเรียสามกิโลต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นเลยฉีดพ่นไปให้ทั่วๆนะครับแล้วก็ทิ้ง ไม่ไม่ต้องให้น้ำไปสักสิบวัน ใบมันจะร่วงแห้งแบบร่วงหมดเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็ใช้ สามศูนย์หนึ่ง plus กับกับ plus วันในการฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม ลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นแล้วก็ทีนี้ออกลูกตลอดทั้งปีนะครับ เวียนกันไปเลย นะฮะ นี่ครับผม นี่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 คือรุ่นสุดท้ายแล้วนะ รุ่นสุดท้ายแล้วก่อนที่มันตอนที่เราจะ ลิกกิ่งลานใบ นะครับ ทางนู้นก็จะเป็นแบบสวนอีกเยอะเลย อืมก็ก็บางคนบอกว่าเฮ้ยสวนนี้ทำไม ปลูกชิดจังก็อย่างที่ผมบอกไปครับเขาปลูกเอาความร่มรื่นน่ะเนาะ อ่าส่วนเรื่องผลผลิตเนี่ยมันมันมันคือผลพลอยได้ นะฮะ ไปทางไหนก่อนดีเนาะ นี่ครับ เราจะปลูกเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวต้นทุเรียนโตเดี๋ยวต้นทุเรียนตรงนี้โตเดี๋ยวเราจะโค่นบางต้นทิ้งไปนะครับเพื่อเพื่อไม่ให้มันจะเพื่อไม่ให้พางใบนี่ขนาดว่ามันพางใบขนาดนี้ก็ก็ยังมีผลผลิตให้เราได้เก็บเกี่ยวเนาะ หลายอยู่ครับ นี่ฮะ เห็นความสวยสดงดงามไหม เนี่ยคือสวนที่ใช้แบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผลผลิตมันจะน้อยกว่าเคมีไหมไม่ครับไม่เลยครับถ้าเราทำเป็นส่วนมากแล้วที่ ที่เราคิดเช่นนั้นก็เพราะว่าเราเราถูกปลูกฝังอะไรบางอย่างมามันเป็นมันเป็นความคิดฝังหัว นะว่าเอ้ยต้องเคมีเท่านั้นมันถึงจะนู่นนี่นั่นคือจริงๆอ่ะต้นไม้เราเนี่ยมันมันสามารถที่จะรับประทานปุ๋ยเนี่ยได้แค่ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ปุ๋ยเนี่ยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของสารอาหารทั้งหมดนะฮะจริงๆอ่ะต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยเขาจะกินอากาศนะครับก็จะเป็นออกซิเจน คาร์บอน นะครับและอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งที่เขาต้องการก็คือไฮโดรเจนซึ่งไฮโดรเจนก็มาจากน้ำ นะครับ เอช ทู โอ ถ้าเกิดว่าใครเคยเรียนวิทยาศาสตร์มาเนาะ ในอากาศมีออกซิเจนมีคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ในน้ำก็จะมีไฮโดรเจน นะครับไฮโดรเจนเนี่ยก็คือ เอช โอ โอ นั่นเองซึ่งทั้งหมดเนี่ยเขาต้องการ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สี่เปอร์เซ็นต์ คือปุ๋ย แล้วต้นไม้เนี่ยพอเวลาเขากินปุ๋ยเขากินปีปีหนึ่งอ่ะแค่แค่ส่วนเดียวเองนะนิดเดียวจริงๆอย่างเช่นไนโตรเจนเนี่ยเขากินเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสกินแค่ หนึ่งจุดสอง หรือ หนึ่งจุดห้า เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วก็โพแทสเซียมกินอีก ศูนย์จุดห้า ส่วนที่เหลือคือธาตุอาหารหลักรองธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมนะครับ
อ่ะเรามาดูกันดีกว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอินทรีย์นะทำแบบนี้ไม่ได้หรอกเอ้ยถ้าเกิดเป็นเคมีทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก นี่ นี่ครับ นี่ฮะ ขาว ขาวแบบไม่มีเนื้อแก้ว ไม่แก้ว ไม่ยาง เห็นไหม ผมอาจจะปอกด้วยมือมันก็เลยแบบแตกๆนะ เนี่ย ไม่แก้ว ไม่ยาง รสชาติหวานนะครับ นี่คือผลผลิตจากอินทรีย์ มันสามารถทำให้เราได้คุณภาพที่แท้จริงของของผลไม้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเคมีนะ ไม่เนื้อแข็งก็เป็นยาง ไม่เนื้อยางก็เป็นแก้วหรืออะไรพวกนี้เยอะมากครับ ซึ่งการที่มันเป็นเนื้อยางเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากไนโตรเจนที่มากเกินไป เราใส่พวกเคมีมากเกินไปนะครับ หรือบางทีเนี่ยมันขาดแคลเซียมพอเวลาฝนตกลงมาเงี้ย เราแคลเซียม คือจริงๆอะแคลเซียมอะมันจะช่วยปรับโครงสร้างในในต้นในผลไม้ แล้วก็จะช่วยเดรนน้ำออกไปนะครับ คือรักษาสมดุลในน้ำมันก็เลยจะไม่เป็นเนื้อแก้วนะฮะ เดี๋ยวดูอีกอันนึงก็ได้ เห็นไหม เฮ้ย แบบเนี้ยเป็นยางแน่นอนเลย เรามาแกะดูดีกว่า อืม มียางไหม มีแก้วไหม ไม่มีนะครับ แล้วรสชาตินี่อร่อยมาก ถ้าเป็นมังคุดนะผมกินได้ทั้งวันอ่ะ อืม ใส่ลูกนึงก็ได้อ่ะ แล้วเพื่อนๆจะเห็นเลยครับว่า ไม่มีแบบ ไม่มีไร้ทิฏฐิครับ เนี่ยไร้ทิฏฐิจริงๆ นี่ ถ้าเราไปซื้อสวนที่เป็นเคมีนะ สามลูกเนี่ย แกะมันมันต้องมีสักหนึ่งลูกที่เป็นยางหรือไม่เป็นแก้ว แต่ทีนี้เห็นไหมสามลูก สวยงามทั้งสามลูกเลย นี่แหละคือความเจ๋งของปุ๋ยอินทรีย์นะฮะ มาคุยกันต่อดีกว่า เริ่มร้อนแล้วนะฮะ เนี่ยคือการการใช้อินทรีย์ อินทรีย์เคมีนะครับ เราไม่ใช้เคมี มันก็จะได้คุณภาพแบบเนี้ย แล้วมาดูคุณภาพตรงนี้ด้วย เอาอย่างอื่นบ้าง นี่เห็นไหม นี่ ให้เห็นชัดๆ นี่ครับ นี่คือกล้วยหอมนะ ให้เห็นชัดๆเลย เนี่ยอินทรีย์ครับ เนี่ยของอินทรีย์ เห็นไหม เนื้อเป็นแบบเนี้ยอินทรีย์นะครับ ซึ่งเคมีอ่ะใช้ไม่ได้แบบนี้หรอก เนี่ยหนึ่งตะกร้านะ บอกได้เลยว่าถ้าเกิดมันนิ่มแล้วนะ อร่อยทุกลูก เป็นแบบนี้ทุกลูก
นะครับ เห็นไหม เมื่อกี้ดึงปอกให้ดูสามลูก ไม่มีเนื้อแก้ว ไม่มียาง เพราะอะไร เพราะเราใช้อินทรีย์ และเมื่อเราใช้อินทรีย์เนี่ยเราใส่สารอาหารครบ สิบสี่ ชนิด การสมดุลของธาตุอาหารทั้งหลักรองเสริมมันก็เลยจะควบคู่และมันกลืนไปด้วยกันหมดเลย นะและนี่นะครับคือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอยากจะให้เห็นครับว่านี่คือผลผลิตที่เราได้จากอินทรีย์ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเฮ้ยเคมีมันได้ผลผลิตมากกว่า แต่คุณภาพน้ำหนักแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เรื่องผลผลิตเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์ เจ๋งกว่านะครับ คุณภาพสุดยอดมากกว่า นี่แหละคือคือผลลัพธ์จากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็ คนใช้ก็ปลอดภัย คนกินก็ก็สบายใจแล้วก็ได้กินของที่มีคุณภาพด้วยนะฮะ โอเคสำหรับใครที่อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมี หรืออยากจะได้ปุ๋ย เจ ซี หกสามสาม ปุ๋ยทองล้น หรือมูลค้างคาว หรือจะเป็นปุ๋ยน้ำให้ทางใบ plus one plus two อะไรอย่างนี้ ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ BurinOnline.org หรือเข้ามาใน Facebook ของผมใน ไลน์ ของผมก็ได้นะฮะ มาพูดคุยกัน เดี๋ยววันนี้ผมขอไปกินมังคุดก่อนนะครับ แล้วก็เหงื่อเพียบเลยหมดเลยนะ เดี๋ยวถ้าไงมีอะไรเพิ่มเติมข้อมูลอะไรต่างๆที่น่าสนใจเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปนะครับ งั้นจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ